สวัสดีครับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอน intro เพลงตลอดเวลาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงยอดฮิตอมตะนิรันดร์กาลของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับถ้าขึ้น intro ขึ้นมาเนี่ยรับรองว่าต้องรู้จักและร้องตามกันได้แน่นอนนะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับสามารถฝึกและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยเพลงนี้เนี่ยถ้าจะเล่นให้เหมือนนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับคีย์มาตรฐานนะแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ A วิธีการเล่นนะครับเริ่มแรกเลยคือจับคอร์ด A โดยปกติเราจะจับนิ้วในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับก็คือคอร์ด A เนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่เฟรตที่2สาย4 3 2แบบนี้ถ้าเราดีดลงไปก็คือ A คราวนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็คือเราจะยึดคอร์ด A ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นหลักแต่เราจะเปลี่ยนเป็นทาบโดยนิ้วชี้ นิ้วกลางของเราเนี่ยมาจับที่เฟรตที่3สาย2แบบนี้นะครับดีดลงไปแค่ดีด3สายเท่านั้นก็คือ4 3 2แบบนี้พอดีดปุ๊บแล้วก็ยกออกแล้วก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือจังหวะแรกนะต่อมานะครับเมื่อได้ สไลด์มาที่สายที่3เฟรตที่4เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่อยากสไลด์ก็ได้จะเป็นแบบนี้ เลือกเอานะครับว่าอยากจะได้สำเนียงในการเล่นกีตาร์แบบไหนต่อมานะครับเมื่อได้ เสียงนี้แล้วก็เล่นที่สาย3เฟรตที่2กลับมา4สไลด์ไป6ยังอยู่ที่สาย3เหมือนเดิมนะครับจะเป็นแบบนี้ จังหวะต่อมานะครับเมื่อได้เสียงตรงนี้แล้ว ลงมาที่สาย2เฟรตที่5แล้ว hammer on ไปที่สาย2เฟรตที่7แล้วก็คืนกลับมา pull off มาที่เฟรตที่5เสียงจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือท่อนแรกนะดูอีกครั้งหนึ่ง ท่อนต่อมานะครับมาที่สายที่5เฟรตที่2ไล่นิ้วลงไปเลยนะครับ ไล่นิ้วสายที่5เฟรตที่2มาเฟรตที่4แล้วก็สายที่4เฟรตที่2และเฟรตที่4เหมือนกัน ท่อนนี้จะเป็นการไล่นิ้วลงมาเลยนะครับ เป็น hammer on 2ลงมาก็2จนมาถึงสาย3และนิ้วแล้วกลับมาที่สายที่4เฟรตที่4เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับไล่ลงมา พอถึงจังหวะนี้เฟรตที่2สาย3ขึ้นมาที่เฟรตที่4สาย4และกลับมาที่เฟรตที่2สาย3และเฟรตที่4สาย3แล้วก็ดีด2ครั้งที่เฟรตที่4สาย4แบบนี้นะครับเสียงรวมกันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเผื่อไม่ทันย้อนกลับดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือไล่ลงอยู่แค่2เฟรตนี้เฟรต2กับเฟรต4ตั้งแต่สาย5ไล่ลงมาถึง3นะครับต่อมาคือเมื่อได้เสียงแบบนี้แล้ว มาที่เฟรตที่2สาย3แล้วก็อยู่ที่เฟรตที่4และลงมาที่สาย2เฟรตที่2และเฟรตที่3และกลับมา2กลับมาที่เฟรตที่4สาย3เฟรตที่2สาย3และกลับมาที่ เฟรตที่4สาย4ดีด2ครั้ง นะครับจะเป็นแบบนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้หรือใครอยากจะสไลด์ตอนช่วงท้ายแบบนี้ก็ได้ ได้หมดเลยเป็นการเพิ่มสำเนียงหรือจะดีด แบบนี้ก็ได้นะครับความไพเราะก็จะแตกต่างกันถ้าเผื่อเรารวมท่อนกันเมื่อกี้ก็จะเป็น ท่อนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจากเมื่อกี้ นะครับเราก็จะมาเลื่อนมาที่ สายที่3เฟรตที่7มาที่เฟรตที่9 7 9อยู่ที่สาย3นะครับแล้วก็สไลด์ไป11กลับมา9จะเป็นอย่างนี้ และท่อนจบจะเป็นอยู่ที่สาย 3 เหมือนเดิม 9 11 ลงมาที่สาย 2 เฟสที่ 9 และเฟสที่ 10 และสไลด์ไป 12 กลับมา 10 สาย 2 เป็นอันจบจะเป็นแบบนี้ เป็นอันจบครับดูอีกทั้งเพลงอีกรอบหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงตลอดเวลาของพี่ปูนะครับเพลงนี้เล่นไม่ยากจนเกินไปนะครับมี intro ขึ้นมาเนี่ยเพราะมากๆนะครับลองไปฝึกดูเป็น intro ที่น่าฝึกอีก intro หนึ่งเลยนะครับลองฝึกเล่นตามกันดูนะครับหรือถ้าอยากให้พวกเราแกะเพลงอะไรมาสอนเพื่อนๆอีกเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกในช่องคอมเมนต์ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับกีต้าร์ล้อมวงด้วยนะครับเล่นกีตาร์ให้สนุกครับ